Teatime diary วาไรตี้และน้ำชายามเอาใหม่แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime diary
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary Variety ยำน้ำชา Tea Time วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเป็นมาเทียสครับ
พยายามพูดชัดๆ <laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับมาเทียส
ชิม Canelé ครับ
ขนม Canelé เป็นขนมพื้นเมืองของประเทศฝรั่งเศส ถามว่าทำไมมีสองจาน เพราะว่ามาทำ test ให้ดูแบบอันต่ออันไซส์ต่อไซส์เลยว่า 2 แบรนด์ยี่ห้อดังนี้ รสชาติแบบไหนน่าจะถูกใจคุณมากกว่า อันนี้โฆษณาให้เขาเราไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก่อนที่จะชิมขออนุญาตเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Canelé นิดนึง มาเช็ดรู้ไหมว่า Canelé มาจากไหน
Bordeaux
ใช่ มันเป็นขนมพื้นเมือง Bordeaux แต่ว่ามันเกิดมาตั้งแต่ตอนไหนรู้ปะ Canelé เนี่ยหลักเลยก็คือปี 1930 เฮ้ยมันแก่กว่าเราอีกนะ มันเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วหลังจากประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดของ Bordeaux เนี่ยครั้งที่มีงานบอกว่า reception นี้จะเอาขนมอันนี้ขึ้นมาชูโรงเหมือนว่าเป็นขนมแบบพื้นเมือง มันก็เริ่มเป็นที่แพร่หลาย จนกระทั่งปี 1990 คุณลองคิดดูนะ ใช้เวลา 60 ปี ขนมเนี่ยมีมากกว่า 800 เจ้าที่เขาขายขนม Canelé หน้าตาแบบนี้ทั่วจีฮองก็คือเหมือนว่าเป็นเขตส่วนหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสเลย อันนี้เราจะมาชิมกันในวันนี้ก็คือแบรนด์หนึ่งที่มาจากอ่ะน้องมาเช็ดอ่าน เดี๋ยวจะหาว่าลูกไม่ได้ทำงาน อ่านว่าอะไรลูก
Canelé Bayardron.
อันนี้คือยี่ห้อแรกนะคะบายาดอง อันนี้เป็นยี่ห้อที่เก่าแก่ตั้งมาตั้งแต่ปี 1988 แล้วก็อีกอันนึงมีการตีตลาดตีตื้นมา นั่นก็คือแบรนด์นี้นะคะ
La toque cuivrée.
La toque คืออะไรบอกเขาสิ ภาษาฝรั่งเศส la toque คืออะไร La toque ก็คือหมวกเชฟมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
แป้ง วานิลาไข่แดง กับน้ำตาลครับ
กับน้ำตาลแล้วว่าบางที่เขาก็ใส่ลำเข้าไปด้วย ต้นตำรับเขาจะต้องไปใส่ในถ้วยเคลือบทองเหลือง แล้วก็เอาไปเผารสชาติมันก็เลยจะออกมาให้ข้างนอกบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าข้างนอกมันก็จะแบบไหม้ๆหน่อยๆตรงขอบๆรอบๆเงี้ยมันจะออกอารมณ์คาราเมลนิดๆส่วนข้างในมันก็ยังนิ่มๆอยู่ ใช่ไหมสรุปแล้วมันต้องเป็นรสชาติยังไงนะ
นอกนุ่มใน โอเค กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวให้ไปฝึกวิชาภาษาไทยใหม่ก่อนนะเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
เข้าใจแล้ว <laughs> ชิมกันดีกว่าค่ะ เราเริ่มชิมจาก La Tortue Canelé มี3ไซส์ ไซส์แรกเลยคืออันนี้ค่ะ อันนี้คือไซส์ที่บิ๊กบึ้มบิ๊กใหญ่ ถ้าเป็นของไบยาดองเขาจะมีอันนี้มาให้ เขาจะเรียกว่า Canelé d'Or ซึ่งจริงๆก็คือไซส์ใหญ่สุด แล้วหลังจากนั้นเราก็มีไซส์กลาง
ไซส์กลาง
ไซส์กลางเป็นแบบนี้นะคะ ดูเทียบกัน2อันนะ ข้างนี้เราไบยาดอง ข้างนี้เรา Tortue แล้วก็ขนาดพอดีคำ เขาขายกันเป็นชิ้นๆ เรื่องไซส์ก็ต่างกันนะ สิ่งที่มันต่างกันอย่างเช่นของ Tortue ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ คือจะไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็คือรสชาติคล้ายๆกัน แต่สำหรับใบยาดองสิ่งที่เขาต่างกันคือ ถ้าไซส์เล็กกับไซส์กลางรสชาติก็คล้ายๆกัน แต่ที่พิเศษคือที่เขาพันไว้อย่างนี้เขาจะเรียกว่า Canelé d'Or ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่สุด พิเศษของเขาพิเศษตรงไหนครับมาเทียส
น่าสนุก
มาเทียสไม่รู้ ความพิเศษของเขาคือจะมีวานิลามากกว่า แล้วก็จะมีรัมมากกว่า พออบมาเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะมาตั้งรวมๆกัน แล้วเขาก็ ราดรัมเผาไฟ ฟุบจะได้ความกรอบนอกนุ่มใน ภาษาฝรั่งเศสเวลาเราไปเลือกเราต้องบอกเขาว่าไง
Croustillant.
ใช่ ส่วนมาเทสชอบอะไรคะ ชอบมูก็คือแบบนิ่ม
แม่น่าชอบ croustillant กับหมูนะ
ๆ มาเทสชอบทั้งสองอย่าง
ใช่
โอเค เริ่มจากต๊อกคุยเวเอาอันใหญ่ก่อนเลยนะ ประกอบแบบอยากให้ได้ยินเสียงมากแล้วมันแคลกแคลกแคลกคือแข็งนั่นเอง นี่ค่ะ ข้างในของต๊อกคุยเวจะเป็นแบบนี้ปึ๊บ เราจะมาผ่าของ ไบยาดอง Canelé d'Or เราซื้อมา2แบบมีแบบ mou ก็คือมีแบบนิ่มกับแบบแข็งค่ะแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ มาใกล้ๆข้างๆกันห้ามบีบให้ดูนะ อันนี้คือแบบนิ่มๆ อันนี้คือแบบบีบไม่ค่อยลงนะ <laughs> มันแข็ง แต่นอกจากนั้นแล้วคืออยากให้ดูข้างในคุณจะเห็นไอ้แบบเม็ดสีดำๆเล็กๆเนี่ยค่ะมันคือวานิลาในขณะที่อีกอันนึงมันก็มีกลิ่นวานิลานะ มันไม่มีเม็ดวานิลาอยู่ข้างใน นี่แหละเป็นเหตุผลที่มันต่างกัน คราวนี้ สิ่งที่ต่างกันอันที่สองค่ะ ดมค่ะ เหมือนกันไหม
ไม่เลยก็
ไม่เลย มันต่างกันตรงไหนลูก
อันนี้มันมีวานิลามากกว่าแล้วอันนี้มันไม่ค่อยมีวานิลา
พอดมเสร็จปุ๊บ คือมันได้กลิ่นวานิลาแบบเข้มข้นมากเลยนะของใบยาดอง ในขณะที่
Purée.
อันเนี้ยมันก็ได้กลิ่นวานิลา แต่ว่ามันได้กลิ่นแป้งๆมากกว่า แล้วนี่มีกลิ่นของลัมผสมเข้าไปด้วย รสชาติเป็นยังไงคะ
มันมีน้ำผึ้งนิดนึงข้างในแค่นี้
แต่จริงๆมันไม่มีน้ำผึ้งมันเป็นน้ำตาลคือมันออกหวานแหลมเอาพี่ไม่ต้องกินหมดพี่ ยังมีอันนี้ให้ชิมนะพี่ <laughs> เรามีอีกหลายชิ้น
ไม่เอาครับ
<laughs> พี่มาเช็ดชิมทุกอย่าง แข็งคาราเมลข้างนอกแบบกรอบมาก ฟันไม่ดีนี่คือไม่แนะนำ
วานิลา มาก
มันได้กลิ่นวานิลาอยู่ในปากใช่ไหมแล้วรสชาติเป็นยังไงคะคุณมาเทียส
ดีครับ
ดีครับอะคือหวานกว่าหวานน้อยกว่าหวานเท่ากันอร่อยเหมือนกัน
พยายามร้องหวานกว่าแล้วตัวคือเป็นไม่ค่อยหวาน
โอเคถ้าให้มาเช็ดเลือกเฉพาะไซส์ใหญ่มาเช็ดชอบอันไหนมากกว่ากัน
พยายามร้อง
เพราะ
มันหวานกว่าแล้วมันกรอบกว่านิดนึงครับ
ค่ะก็ใครชอบที่มีรสชาติหวานกรอบก็แนะนำใบยาดองสำหรับขนาดใหญ่เราชิมไซส์ใหญ่ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเป็นไซส์กลางค่ะบอกเลยว่าแต่ละไซส์รสชาติไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง สีก่อนนะคะไซส์ใกล้ๆเคียงกันอันนี้ใบยาดองแอบใหญ่กว่านิดนึงอันนี้มีความนิ่มกว่านิดนึงอันนี้ยังแข็งอยู่โอเคเราจะผ่าแล้วนะคะ
ไม่เคยรู้ว่าผักขนาดนี้เลยครับ
เพราะว่ามันจะยัดทั้งอันค่ะ
ใช่ครับ
นี่ข้างใน ไซส์กลางไซส์ใหญ่ของคุยเวฝั่งมาเชตอะ
เลย
ไม่ต่างกันนะคะ ก็คือจริงๆแป้งเดียวกันเนื้อเดียวกันคือซื้ออันกลางๆก็ได้แต่คราวนี้เราอยากให้ดูอันนี้ ใบยาดอง ถ้าอันใหญ่คุณจะเห็นเลยว่ามันมีวานิลามากกว่าคือมันมี เม็ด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 แต่ว่าอันกลางเนี่ยไม่มีแล้ว เทียบชัดๆเน้นๆสีแตกต่างกันนิดนึงอ้าวชิมต๊อกคุยเวก่อนมาเช็ดเอาชิมมาเช็ดชิมอันนี้ ใบยาดอง เวรสชาติเป็นยังไงสัมผัส
ไม่ค่อยมีรสชาติครับ
จริงจืดกว่าเอาต่อไป ใบยาดอง
มีรสชาติเลยครับ
ใบยาดองไม่มีรสชาติเลย จริงค่ะพอเราชิม Canelé ดออันใหญ่ไปแล้วอะหนักแน่นทุกอย่างคือทั้งน้ำตาลทั้ง วานิลาทั้งลำมันก็จะดูแบบว่ารสชาติเข้มข้นพอมาชิมชิ้นกลางคือ เห็นได้ชัดเลยว่ามันลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว อันสุดท้ายเป็นสิ่งที่มาเทสชอบที่สุดนั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ
Boucher.
bouchée แปลว่าอะไร ไซส์พอดีคำคือแบบใส่ทั้งคำเลย
มาม่าไม่กินแบบนี้หรอ
ได้แต่ว่าเราเอาไปให้เขาดูก่อนไหม ความที่ต่างกันนิดนึง ไซส์ bouchée ของต็อกควีเวจะมีความใหญ่กว่า ก็สำหรับเราเรารู้สึกว่า bouchée croustillant บายาดองไม่มีอยู่จริง เพราะว่าเธอจะมูทุกอัน ซึ่งมันต่างจาก ไซส์ใหญ่ อะ ให้พี่มาเช็ดชิม พี่มาเช็ดบอกว่าต้องอะไรนะ จะทานทั้งอันเพราะมันเป็น bouchée คือคำพอดีอึ๊บยัดไปเลย เริ่มจากอะไรก่อน
เทียบทั้งสองอันขอ เริ่มจากอันแรกเลยกลิ่นเทียบสองอันแล้วค่อยรสชาติแล้วก็ค่อยสัมผัส
ให้ตอกครีมีมันไม่มีรสชาติเลยครับให้พยามีรสชาติวานิลาแค่นิดนึงครับ
นิดนึงถ้าเทียบกับอันอื่นแต่ก็ยังมีนิดนึง สัมผัส ก็
กรอบไหมนุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองอันเป็นนุ่มครับ
นุ่ม
กรอบมันกรอบมันไม่มีความกรอบเลยเหรอ แค่นิดนึงแกไม่ความกรอบเท่ากันเลยไหมกรอบเท่ากันเลยครับกรอบเท่ากันเลย
ถ้าให้มาเช็ดเลือก รสชาติแบบไหนที่หนูชอบ
อันเล็กที่ตอกครี
เวลามาเช็ดไปซื้อใช่ไหมคะถ้าเขาไปร้านนี้ต็อกควีเวเขาก็จะสั่ง
อันเล็กครับ
อันเล็กเป็น bouchée คือขนาดเล็กนี่คือมันอร่อยที่สุดใน3ไซส์ของเขาแต่ถ้าเขาไปที่ใบยาดองสิ่งที่เราสั่งคือ Canelé d'or อันใหญ่ เพราะว่าอันนี้อร่อยที่สุดใน3ไซส์ของเขาเราไม่ได้มาบอกว่าอันไหนอร่อยกว่าไหนอันนี้เรามาบอกว่าสิ่งที่เราชอบแล้วก็มันอยู่ที่ว่า รสที่คุณชอบมันเป็นแบบไหนอันนี้คือ
คือไม่สนใจใครนะคะคือหยิบชิมไปเรื่อยแม่บอกหยุดชิมได้แล้วลูก
คุณชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะถ้าคุณอยากเห็นเด็กชายมาเช็ดอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเผื่อจะได้บอกว่าเป็นแรงผลักดันว่ามาทำอีกนะลูกนะ
สนุกไหมวันนี้ สนุกครับชวนแขกหน่อยลูก
แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่
Teatime diary วาไรตี้และน้ำชายามเอาใหม่แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime diary ขออีกรอบ ไม่เป็นไรลูกขออีกรอบแล้วก็
มาพบกันใหม่ที่
Teatime diary วาไรตี้ และน้ำชา
<laughs> แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชาวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ